แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ค่ะ ลูกชิ้นปลากรายค่ะ
Clear River
เพื่อนวันนี้นะคะเคียจะยำลูกชิ้นปลากรายค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ ก็มีลูกชิ้นปลากรายนะคะ หอมแขกค่ะ ต้นขึ้นช่าย ต้นหอมค่ะ น้ำกระเทียมดองนะคะ พริกชี้ฟ้าปั่นน้ำค่ะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำเชื่อมค่ะ นะคะ น้ำปลา2ช้อนแกงค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อม2ช้อนแกง น้ำกระเทียมดอง2 ช้อนแกงนะคะ
2 ช้อนแกงค่ะ
แล้วก็น้ำกระเทียมดอง2ช้อนแกงค่ะ จากนั้นพริกค่ะ พริกปั่น20เม็ดค่ะ พริกแดงนะคะ ปั่นน้ำค่ะ ใส่ลงไปเลย หอมแขกนะคะ1หัวค่ะ ใส่ลงไป ลูกชิ้นปลากรายนะคะ2ขีดค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้นหอมขึ้นช่ายค่ะ อย่างละ2ต้นค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ คนเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
ปลากายค่ะลูกชิ้น
ยำค่ะ ชิ้นปลากรายนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ง่ายๆค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย